อุ้ยพระอาทิตย์
อะไรตรงนู้น
โอ้ยหน้าฟ้า
เราจะเจอสีสันว้าวเป็นมินิมอลน่าจะชอบอะงาน art อะอืม
เราจะไปหินสามวาฬ เรานั่งรถขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อกี้ แล้วก็เรากำลังจะเดินไปค่ะไปกันค่ะ
ไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเช้านี้เราอยู่กันที่บึงกาฬนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หินสามวาฬ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้ว เพราะว่าเราเช่ารถมาคันละห้าร้อยแล้วก็มันจะมีแพ็กเกจให้ถ่ายบินโดรนสองแพ็กเกจ ค่าเข้ายี่สิบบาท เดี๋ยวจะระบุราคาให้ ตอนนี้ขอเดินก่อน เดี๋ยวตามไม่ทัน นี่คือแก๊งเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เราแบกมาด้วยตอนนี้สภาพแต่ละคนเยินมาก คำเตือนแต่อาจจะไม่ใช่คำเตือนหรอก แต่เขาจะมีแผ่นแปะไว้ว่าห้ามเกินตรงนี้ออกไป เพราะว่ามันอันตรายมาก ที่มีโอกาสที่จะตกตรงหิน มันมีหมอก เพราะว่าเรามาในช่วงแบบตีห้า
ไม่มีใครสนใจเลย
นี่ก็สนใจอยู่ เมสทำดีๆเราเป็นดารา
อยากอายกล้องแล้ว
ทำไมมันมีพยูนด้วยล่ะ
หินสามวาฬเป็นกลุ่มหินทรายอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปี โดยมีลักษณะคล้ายปลาวาฬสามตัวพ่อแม่ลูกกำลังแหวกว่ายในทะเลโบราณ ซึ่งเป็นผลมาจากการผุพังและการกัดกร่อนของหินทรายตามธรรมชาติเป็นเวลานับล้านปี
ถ้ามันเนี่ย
อุ้ยพระอาทิตย์
อะไรตรงนู้น
พระอาทิตย์โอ้ยหน้าฟ้า
ใครจะมาถ่ายรูปก็แนะนำวานตัวพ่อใช่ไหมตัวพ่อ
อันนี้คือตัวพ่อ
ตัวพ่อตัวแม่
ตัวลูก
พ่อตัวมัม
ตัวบุตร
ตัวคลอดบุตร ตัวบิดา ส่วนมากเขาถ่ายตรงวาฬตัวพ่อเพราะว่าวิวมันดี แต่ไม่ต้องกลัวถ้ามาแล้วไม่รู้เจ้าหน้าที่ที่เขาถ่ายโดรนเขาก็จะแนะนำ
บีบเก่งมากคุณแม่
ใช่บีบจนกูเปลี่ยนท่าไม่ทัน อีพีสุดท้ายแล้ว
บินนั่นบินนี่
ก็มีความรู้สึกว่าสนุกมาก ตั้งแต่ไปเที่ยวมาตั้งแต่ อี พี แรก แต่ว่าบาง อี พี อ่อมก็อาจจะต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเวลามัน
เวลากระชั้นชิดแล้วเราแบบถ่ายวันต่อวันด้วย
กระชั้นชิดเกินอากาศ
แบบ
อืม
วันนี้อยู่อีกที่นึงวันนี้ไปอีกที่นึงวันนี้ไปอีกจังหวัดนึงอย่างเงี้ย
แต่ก็จะนำปรับปรุงทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันก็ต้องแก้ไขทั้งหมด
ใช่
แต่เอาตรงๆ ถ้าพูดจากความรู้สึกจริงๆก็รู้สึกดี เพราะว่าการทำงานของทุกคนมันก็ต้องมีปัญหา ทุกคนก็ต้องแก้ ถึงต่อให้ทะเลาะกันหรือไงเราก็ต้องคุยกัน เอออันนี้เรื่องจริง ใช่ Deep Talk
ถึงจะต่อยกันตาปูดมาแล้ว
รายการ
นี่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 
ก็ต่อยต่อยกันให้จบๆนะทุกคน
หรือไม่ถ้า อี พี สุดท้ายแล้วก็ผลักเพื่อนลงไปเลยนะคะทุกคน
ไม่ ให้อภัยแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้น
เออจริง
งั้นแก้แค้นก่อนได้ไหม
กูแค้นกูแค้น แก้แค้น
ตอนนี้ก็จะไปที่รถแล้วนะ เพราะว่าเราถ่ายตรงนั้นเสร็จแล้ว ลืมติดกีแป๊บทุกคน ขอดูนะ
ไม่ให้หรอก
ไม่ให้แต่ถือแล้ว
ดูนักท่องเที่ยวกำลังมาเยอะแยะเต็มไปหมด ดีนะเรามาตั้งแต่ตอนดึกๆ ก็ไม่ดึกหรอก
เช้าเช้า
เช้า
เช้ามืด
เช้าตรู่มึงพูดดิ
เช้า
ตรู่
มาตั้งแต่หมอกเต็ม
ถึงที่จอดรถแล้ว
ออกไปหนาออกไปหนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาออกไปหนา
คือรถเยอะ ไปเอาไป เราก็ไปเถอะจริงๆเหรอ
ไม่ใช่หนาออกไปหนาออกไปหนาไม่ใช่หนาเอาเม็ดกูหันกล้องผิดเม็ดเม็ด
มีขี่ไม่กวาดด้วยทุกคน
จริงจัง
นี่ไง
อ๋อมีขี่ไม้กวาดพระอิฐเคเฮ้ยทางนี้สวยมากแม่แล้วก็จะมีคนมาถ่ายรูปตรงนี้เยอะนะถ่ายรูปกับไม้กวาด
เราทำบ้างไหม
มันมีไม้กวาดเหลือไหม
มีเยอะเลย ไปขี่ดิ
เริ่มเลย
A few moments later.
นี่นะคะซีซ่าทั้งหลาย
มันมันดิน
ให้พวกคุณทำ challenge ท่าขี่ไม้กวาดแบบ signature ได้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
ตีกันแล้วล่าสุด นี่นะคะเราจะให้ดูนะคะ แม่มด ขาเขียว
เออ สตาร์ทก่อน
แม่โคตรแม่งคงเดียวกัน
หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวเพิ่งหนึ่งสองสาม
สอง
เดี๋ยว
คืออะไร มึงจะพร้อมกันกี่โมง
มา
หนึ่ง
สอง
ความพร้อมเพรียงกูให้ศูนย์
เฮ้ยอะไรอย่างนี้วะ หนึ่งสองสาม
หัวใจแตกสลาย
ไม่ใช่ เดินนะ หนึ่งสองสาม
ความพร้อมเพรียงกูให้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า
บอกว่าเขาป่าห้ามเสียงดังเลย
คือศีรษะ
ดูดูดู เนี่ยไม่ใช่ทางเดิมนะ
ถ้าเราพาไปอีกที่นึง
เอาว่ากระเป๋าบนนี้เลย
เขามีภาพตัวอย่าง
ไหน
นี่ภาพตัวอย่างที่มันอยู่มุม
แบบในรูปนั่นแหละ
นี่โหน สลิง
ใครปล่อยลิงลงสู่ป่า
นี่
ใครปล่อยวานอน
นี่
ค่ะ ตอนนี้เรามาอีกสถานที่หนึ่งค่ะ ไปกัน
ไปกัน
มีบ้านด้วย ใครไม่เคยเห็นมอสนะคะ มอสนะคะ มอสนะคะ เขียวๆนี่ เขียวขจีค่ะ แต่ว่าเออพวกแมลงพวกยุงอะยุงไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่าจะเป็นแมลงมากกว่า เพราะว่าถ้าใครพี่ไม่ชอบก็ทากอยอนะ
นั่นตัว แล้วไม่โดนจม แต่กูว่าน่าจะปลาพยูนเนี่ย
เออ
เอาพี่ไปไหนแล้ว มีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่า
เจ็ดสิบห้าล้านปีก่อนนี่เห็นไหมนี่
รอย
กว่ามันจะเป็นอย่างนี้นี่เจ็ดสิบห้าล้านปีแล้วดิ
รอยตูด
ไม่ยังไง
ยากขึ้นในน้ำ
mermaid
เม็ดมีอะไร
mermaid สาว
เม็ดมีอะไร
กูเป็นพยูน
ไม่กูกำลังคิด
สู้สู้สู้
mermaid สาว
เออหลุด
mermaid สาวสุดเขา
โอ้ยโอ้ยมันเคยติดทางลง จะบ้า
กากา
ผัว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 
เหมือนเหมือนเลยเด็ก
มันไม่ได้ร้องแบบผัวผัวแล้วเว้ยแบบ
เป็นบ่อน้ำเหมือนอยู่อเมซอนเลยอ่ะไงวานจิ๋วอีกตัวนึง ห่วงยาง มึงอยู่เฉยดิไอ้เหี้ย อยู่เฉย
ยังไม่ปิดคลิปเลย อย่าเก
ไม่มันหล่นอันนั้นเดินขาพลิก
รองเท้าติดแกมก็อย่างนี้แหละต้องอดทน
ต่อให้ใส่ผ้าใบกูก็ล้มได้
เพราะมึงซุ่มซ่ามไง
เพราะกูไม่ได้มองทางเนาะ
นั่นแหละซุ่มซ่ามโอ้ย
โอ้ยให้ดีตาย
กูยังรอดมาได้อยู่ เกือบไม่รอดลบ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 
เอาลบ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  ลบ เพราะว่านี่มันอยู่ในป่าไง โอ้โห บาย
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดอาหงศิลาวาสนะคะ อยู่ที่บึงกาฬเหมือนเดิม ตอนนี้คือเราจะพาไปดูเนี่ย เย็นมาก แล้วฝนกำลังจะตกด้วย คนมาเที่ยวเยอะ วังนาคินพญานาคราช ซ้ายมือก็จะมีเป็นอันนี้ให้เราได้กราบไหว้
แต่เราจะไม่แวะกันนะคะ เพราะว่าฝนมันกำลังจะตก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องหนิงนะคะ เป็นไกด์พาเรานำทัวร์ของที่นี่ค่ะ ไปกัน
ตรงนี้ยังมีรูปปั้นอีกเยอะเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักจังหนิง
น่ารักนะ
อุ้ยนี่ไงพญานาคอีกอ่ะ
อ่ะ อ๋อ ไปสิ
เสียงไฮโน้ต
จะเอาหมดเลยเหรอ
เสียงไฮโน้ตเวอร์
นึกว่าจะตีอันเดียว ตี
คือ
ไล่ตีหมดเลย
ไม่จังหวะที่ฟ้าตีใช่ไหม หน้าน้องรูปปั้นคือเป็นแบบนี้ ฮะ
เออ
ฮะ
บ๊ายบายกล้องหน่อย โอเค เราเขินกล้อง
ผมยืนเออนี่ไงนี่ไงสายตาเหลือบไปเห็นด้านขวาอะไรมีเสียงช่างแก้สูงประมาณตึกสามชั้น นี่มีห้าสิบจุดเช็คอินเลยนะ ที่ท่านไม่ควรพลาด
น่ารักมาก น่ารักอะ
เหมือนเหมือนเรามาเดินดูงานศิลปะแล้วก็ได้คำอวยพรกลับบ้านด้วย
อ๋อนี่ไง ตัวแทนของผู้สองฝั่งของแม่น้ำโขงที่มีความผูกพันและวิถีชีวิตคล้ายกัน อ๋อ
แล้วก็เราจะเจอสีสันของพญานาค ว้าว เป็นมินิมอลแล้วก็แบบเป็นเหมือนวัยรุ่นอะ
เขาเรียกว่างานอาร์ต
น่าจะชอบอะงานอาร์ตอะอืมก็จะเด่นออกมาเลย
โอ้ยเก๋นะ
โอ้ เหมือนเคยไป feat กับพวกที่เป็นของสิงห์อะ
อ๋อ
เออเคยเห็นอยู่นะ นี่ไงมีพญานาคด้วย มีพญานาคพ่นน้ำสีออกมาสวย แล้วก็มีเนี่ย เหมือนจะเป็น <laughs> ยันเหรอหรือลายเซ็น <laughs> ตรงนี้ อันนี้ขึ้นได้ไหมคะ อ๋อ อันนี้ขึ้นได้เลย
อ๋อ
อ๋อ นี่ทางนี้ ที่นี่ได้ได้รางวัลด้วย คือรางวัลที่ได้แต่ละปี Best in the World เหมือนเริ่มได้ตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงตอนนี้ก็คือ เอ่อ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะมีเหมือน
สตูดิโอแล้วเขาเริ่มมีสตูดิโอแล้ว
สตูดิโอ อือฮึ
เราเราก็จะให้น้องถ่าย
สอง
สองสาม action หนึ่งสองสาม action
โอเค
ไม่รู้มาถ่าย insert ไหนนะ
อ๋อบ้านสวยมาก
ตอนนี้เราขึ้นมาบนบ้านแล้วนะคะ ไหนเราไปนั่งกันเรา
เชี่ยอู้สบายมาก
ตุ๊กตาเป็นลายผ้าขาวม้า
เฮ้ยเก๋อะ
ก็มีหลายสีด้วย น้องตัวนี้ก็มี
เอาจริงๆนะพัดลมโคตรคลาสสิกมันเปิดได้ป่ะ เห็นเสียบปลั๊กนะ <laughs> ตกใจ
เฮ้ย
อ้าวเปิดได้จริง
ด้านนี้น่าจะเป็นเอ่อที่นอน
โอ้โหอ๋อนี่น่าจะเป็นห้องพระ
แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าพื้นบ้านสมัยนี้ใส่ไหมก็ใส่ในบางบ้านแล้วกันในบางพื้นที่ที่เขาแบบว่า
นี่จะเป็นที่นอน โอ้
ของตกแต่งเยอะมากเลยนะ
นี่คือแบบ ตู้เสื้อผ้าโอ้โห
อันนี้เปิดได้จริงปะ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอ๋อมันจะเป็น
เป็นหนังสือเป็น
อ๋อ หนังสือ
อ่า
นี่โอ้โหชอบผ้าม่านแบบนี้อะเหมือนอยู่ในหนังยุครอห้าเหมือนอยู่ในหนังรอ
คนหนึ่งบอกรอห้าคนหนึ่งบอกว่าเหมือนในเอี่ยมนโสธร
โอ้โหแย่
คือสรุปมัน ยุคไหนเนี่ย
น่าจะรอห้านะถ้าตามอิงตามหลักอะ
เรียนรู้ไปพร้อมๆพี่กัน สมุดเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่นี่ครับ
เฮ้ย อันนี้สามารถเปิดได้
เราเขียนได้ อันนี้เราเขียนได้
เขียนว่าอะไรดี
ก็เขียนปกติไปเลยว่าแบบเรารู้สึกยังไงเราชอบรู้สึกชมแล้วว้าวอันดับแรก
อ๋อ
คือแบบเหมือนเอาทุกอย่างที่มันอยู่ในภาคอีสานเนี่ยอย่างสุ่มอ่ะ คือสารแล้วก็มาประดับเป็นแบบว่าครอบหลอดไฟเป็นการตกแต่งบ้านไปในตัวไม่ต้องไปซื้ออะไรที่แบบหรูหราหรือ อะไรที่มันแพงกว่านั้น แล้วก็เหมือนของที่นี่ที่จะส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนว่าเป็นของจักสานหมดเลยเช่นที่นั่ง เสื่ออย่างเงี้ย
เขียนไปเลยว่าเราเป็น
คณะนิสิตมมสจบ เราจะให้ทิชาเขียนนะคะเพราะว่าตัวหนังสือสวย เราตัวหนังสือเอ่อไปเขียน
มีอะไรเขียนแบบนี้ด้วย ได้รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจในงานศิลปะและไอเดียต่างๆของที่นี่ที่นำไป นิสิตชั้นปีสี่ที่เขียนไว้อยู่นะ รา ที่ทำขึ้นเองอ่ะ เย็บเองอะไรเองโอ้โหโคตรเลิศ
ชอบ
มีมหาลัยเราด้วยที่มอบเพื่อเป็นเกียรติแก่คุณสุทธิพงษ์สุริยะได้รับเป็นบุคคลดีเด่นระดับชาติหรือนานาชาติสาขาบำเพ็ญประโยชน์ด้วยนะ แทมแทมแทม
รางวัล พระธาตุนาดูนทองคำประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีของมอเราด้วยอ่ะเฮ้ยอันนี้
ว้า ใช่ไหม ห้องครัวนะ
ห้องครัวอร่อยอร่อย
เพราะว่าคนสมัยแต่ก่อนอ่ะแม่บอกว่า
ลักชูรี่ไหมล่ะ
ทำกับข้าวบนบนบ้าน
เออใช่ใช่
เพราะว่าบ้านแบบยกได้ถุนอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็ทำกับข้าวบนบ้านแบบนี้แหละ
อืม ปลอดภัยด้วย
ใช่
สุดยอดคมจริง อุ้ยช้อนสมัยก่อนเป็นไม้ เออ
กับเป็นเหล็กที่เป็นสีเขียวเหมือนในหนังอ่ะ
เออ เออ
แบบนี้ก็มี
บ้านกูมีอยู่นี่
ไม่ได้เอามา
โอ้ my god นี่สวยมาก
เป็น
สวยมาก นี่พามาดูคนจริงๆแล้วนะ
ค่ะ ค่ะทำที่นี่ทำเลยค่ะ
โอ้ ก็เป็นกุนเชียงที่น่ากินมาก
กุนเชียงไส้กรอกที่นี่จะทำเองพี่สาวทำ
ดูยังรู้ว่าอร่อยดูเฉยก็รู้ว่าอร่อย
อ๋อเป็นเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่มาก
จะอร่อย กุนเชียงค่ะ
เป็นผลิต
ไส้กรอกค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะผลิตภัณฑ์เป็นชีวิตอร่อยที่สุดสามโลก
อุ่นเลย
กลับไปให้พ่อกลับทานแล้ว
ได้ค่ะนี่ก็มาจากหาดใหญ่สงขลา ขณะนี้ก็พอใจชิมแล้ว
เราจะได้ชิมสดๆร้อนๆเลย
ตามชิมเด้อ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาต อืม อร่อยมาก ไม่รู้อร่อยมาก
ไปซื้อกลับบ้าน
ซื้อซื้อ
เอาไหมจะอบไหมจะให้อบให้ไหม
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวเอาไปอบกินที่บ้านค่ะแม่
มี
ได้ลูก
ซื้อแบบนี้ไปเลย
อ๋อมีบริการอบให้ด้วยเหรอ
ไส้กรอกธรรมดา
เชียงขอโทษนะคะ ว้ายร้อน
อืม
อร่อยแต่ร้อน
กินเลยอร่อย นี่ค่ะ
ไปกินแล้ว
เพราะว่า
น้ำไก่
ถ้าร้อนอยู่กินเลย
กูล้างมือแล้วแหละไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เอาเอาวางเลยเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าจะร้อนขนาดนี้ แต่ ตัดความร้อนออกไปรสชาติ อร่อย
อร่อยไหมเพราะว่ายังร้อนอยู่
อุ้ยอยากไปซื้อ ร้อนนะ
ไม่เป่าแล้ว
กินได้อยู่นะ อืม แต่มันร้อนนะ อร่อย
อร่อย
ไม่ไส้กรอก
กุนเชียงอันนี้กุนเชียงไส้กรอกอีกอันหนึ่ง
ไม่แข็งเลย
อืม
อร่อย กูซื้อ
กูซื้อ
ฉันเก่ง
กูจะซื้อให้เขาไปทอดอีก
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้ชิมกุนเชียงกับไส้กรอกเป็นไงบ้าง
อร่อย
อืม ที่นี่เขาขายห่อหนึ่งไม่แพงนะร้อยยี่สิบบาทกุนเชียงมันไม่อมน้ำมันเนาะมันกุนเชียงที่แบบว่าไม่แข็งอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่แข็งเราไม่หวาน
อร่อย
เพราะว่าส่วนใหญ่จะหวานจะติดติดหวานมากกว่าด้วย
อืม
หวานแข็ง หวานแข็งแล้วก็อืมนั่นแหละ
อืม
อันนี้อร่อย
ใครที่อยากกินกุนเชียงกับไส้กรอกแบบนิ่มๆอร่อยๆก็มาที่นี่นะคะ
ไส้กรอกโคตรนัว
นัวจริง คือไม่ต้องปรุงอะไรเลย
แล้วก็ ไส้กรอกอีสานจ้าแบบ มันจุยซี่มันแบบ ว้าวทุกคนต้องลองค่ะ ต้องลองนะ ต้องมาลอง ไม่งั้นก็ ก็ขี่รถมา ไม่รู้แหละ ต้องมาลองที่นี่ค่ะ
ขี่รถมาเพื่อมากินกุนเชียงกับไส้กรอกที่นี่
เดี๋ยวตอนที่เราซื้อของกลับเราจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นถุงยังไง
คุณแม่คะหนูอยากสอบถามว่าที่นี่เนี่ย เอ่อ เขาสอนอะไรบ้าง แล้วคนที่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยเขามี feedback กลับมายังไงกับเราบ้างคะ
นักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
หนึ่ง คือมาเที่ยวที่นี่ต้องมาแบบตั้งใจมา มาดูในสิ่งที่เขาปรารถนา เช่น การตกแต่งบ้านเรือน การตกแต่งสวน
ค่ะ
อ่า สิ่งที่ได้มาเห็น ก็ดลใจเขาไหม สิ่งที่เขาต้องการถูกต้องไหม
งานศิลป์ทั้งหมดเนี่ย กว่าจะทำให้แบบว่าสมบูรณ์แบบขนาดนี้ใช้ระยะเวลามากขนาดไหนคะ
เป็นเวลาที่ทำมาเนี่ย แปด ปีค่ะ ก็ปีนี้ได้ประมาณนี้ ก็ค่อยต่อเติมไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาแต่ละสถานที่เขาก็จะมา แล้วแต่จังหวะละของมหาลัยที่จะออกค่ายมาทำ
ก็เหมือนแบบว่าเป็นการทั้งปรับปรุงด้วยเติมแต่งไปด้วย
ค่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า แต่ละมหาลัยก็จะมีไอเดียมา
ค่ะ
ตรงนี้ขาด ตรงนี้โหว่ก็ต้องเติม แล้วแต่ค่ะ เป็นเวลา แปด ปี ถึงได้มาขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตคะ
มันก็เป็นความปรารถนาของผู้ก่อตั้งคือคุณขาบ
ค่ะ
ครูขาบเขาก็อยากให้บ้านของเขาเนี่ยที่อยู่บ้านนอกห่างไกลนะ มีคนมาเยี่ยมชม มีจุดสนใจให้คนมา มาเสร็จแล้วชุมชนก็มีรายได้ ขายของที่ระลึก ขายของฝาก ขายอาหารการกิน ค่ะ
มีอะไรอยากพูดเชิญชวนให้คนเข้ามาท่องเที่ยวไหมคะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตก็ อยู่บ้านขี้เหล็กใหญ่ตำบลหนองพันทา ถ้านักท่องเที่ยวสนใจที่จะมาดูมาชมมาทำกิจกรรมก็เรียนเชิญเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากชาวบ้านในชุมชนมาขายกันมากมาย รวมถึงมีพื้นที่ให้เด็กในชุมชนได้มาวาดภาพ และนำมาประดับตกแต่งให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆได้ชมภาพวาดสวยๆบนกำแพง ที่บอกเล่าเรื่องราวของวิถีผู้คนในชุมชนอีสานแบบนี้ ถือว่าแปลกใหม่แต่ดีสุดๆไปเลยค่ะ ไม่นึกเลยนะคะว่าที่จังหวัดบึงกาฬจะมีที่เที่ยวสวยๆ แต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นวิถีชีวิตแบบนี้เอาไว้ ใครชอบเดินชิลๆ ถ่ายรูปสวยๆ จะต้องถูกใจกับพิพิธภัณฑ์ชุมชนคนมีชีวิตแห่งนี้แน่นอน ถือว่าเป็นการส่งท้าย อี พี สุดท้ายของพวกเราแบกเพื่อนเที่ยว ที่ทั้งประทับใจและมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวีดัสสวัสดีค่ะ